ค่ะแก้วสารพัดนึกนะคะ นี่ค่ะ ใบใหญ่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบใหญ่ใบเรียวนะคะ กระดูกเส้นกลางเขาก็จะออกเขียวอ่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ ตามใบเขาก็จะเป็นออกเขียว ออกพื้นเขียว เขียวแก่หน่อยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใบมันวาวเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะกอใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ แม่ปางก็ปลูกได้ต้นนี้ก็ เกือบปีนะคะเพื่อนๆกอนี้เขาก็จะเอ็นไปหาแสงหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใบเขาก็จะยาวเรียวนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เขาเขาจะเป็นพุ่มนะคะ เดี๋ยวสวยมากค่ะ แก้วสารพัดนึกนะคะ หรือว่าแก้วหน้าม้านะคะ กระถางนี้ก็จะเป็นกระถางแม่เขานะคะ นี่ค่ะ ใบใหญ่มาก เพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ แตกหน่อแตกกอออกมาเยอะเลยค่ะ เพียบเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาบำรุงต้นแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ ว่าทำยังไงให้แตกกอเร็วนะคะ ใบใหญ่ใบมันวาวนะคะ เดี๋ยวแม่ปังก็จะพามาทำเลยนะคะ ว่าทำสูตรไหน ทำยังไง เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสิ่งที่เราต้องใช้นะคะ ก็จะมีน้ำห้าลิตรค่ะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ก็บำรุงรากเร่งรากนะคะทำให้ทำให้รากแข็งแรงนะคะ ใบสวย ลำต้นใหญ่ค่ะ แม่ปางก็จะใช้นี่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะก็มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง นะคะใช้ให้บำรุงรากทำให้ลำต้นแข็งแรง ใบใหญ่ สดชื่นนะคะ แม่ปางก็จะมาใช้นี่ค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะต่อมาก็จะเป็น กาแฟนะคะจะเป็นกาแฟ ที อิน วัน หรือว่ากาแฟผงสำเร็จก็ได้นะคะเหมือนของแม่ปานอย่างนี้ค่ะ เราใช้ได้หมดนะคะ แม่ปานก็จะมาใช้ กับแก้วสารพัดนึกนะคะเพื่อนๆเขาก็จะทำให้ใบสวยใบมันวาวนะคะ ทำให้สีสวยด้วยค่ะแม่ปานก็จะมาใช้เขาก็จะมีกลิ่นคาร์บอนอยู่ในนี้นะคะ เขาจะมีฤทธิ์ไล่หนอนแมลงได้ด้วยนะคะเพื่อนๆและแม่ปานก็จะมาใช้นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะแม่ปานจะใช้วันนี้นะคะ แล้วเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะและเราก็ใส่เลยหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ไล่มดแมลงได้ด้วยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลย ประมาณนี้นะคะใส่เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ทำให้ลำต้นแข็งแรงใบสดชื่นนะคะ แม่ปางก็จะใส่ไปสองฝาเลยค่ะ สูตรนี้ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดได้เลยนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับพืชผักใช้ได้หมดค่ะแล้วเราก็มาคนส่วนผสมเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็ตักใส่บัวเลยนะคะ ตักใส่บัวไปรดต้นแก้วสารพัดนึกของเราได้เลยค่ะ แล้วเราก็ไปรดได้เลยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะ แก้วสารพัดนึกของแม่ปานเป็นพุ่มใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใบมันวาวเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ใบเขาก็จะยาวเรียวนะคะ อ้วนตรงอ้วนตรงข้างบนนะคะ แล้วก็ยาวเรียวค่ะ เห็นไหมคะ กระดูกเส้นกลางเขาก็จะสวยนะคะ เป็นมันวาวเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบนี้ยิ่งเป็นมันวาวเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยมากเลย หา หามาปลูกในบ้านเราได้เลยนะคะเพื่อนๆ ไม้มงคลของเรานะคะ เราคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แม่ปางก็จะมาใช้รถเลยนะคะ รถเลยค่ะ รดโคนต้นเขาด้วยนะคะเพื่อนๆ รดเลย สีเขาจะได้มันวาวนะคะ รดกระถางนี้ด้วยค่ะ รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็รดเลย รดให้ชุ่มๆเลยค่ะ จะได้แตกกอพุ่มใหญ่นะคะ ใบสวยใบมันวาวค่ะ แม่ปางก็จะใช้รดสามวันครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้มงคลนะคะอโกนิมา เราก็ลดเลยค่ะ ลดได้หมดเลยนะคะ ลดเลยค่ะ ลดเลย กล้วยไม้เราก็ลดได้ค่ะ ใช้ลดเลยนะคะ ลดเลย ค่ะ กระถางนี้ต้นออมนะคะ ออมเงินออมทองนะคะ ออมชมพูค่ะ ก็มีด้วยนะคะ สามออมเลยนะคะ แม่ปางก็จะมาใช้รดเลยค่ะ รดเลย เขาแตกกอพุ่มใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะได้ใบใหญ่ ใบสวยนะคะ ไล่มดแมลงได้ด้วยค่ะ ค่ะ ถ้าเราทำแบบนี้ทุกอาทิตย์นะคะ แก้วสารพัดนึกของเราก็จะใบใหญ่นะคะ สีสวยสดค่ะ ใบมันวาวด้วยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แตกกอพุ่มใหญ่ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปใช้นะคะ ใช้ได้ผลค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ไม้มงคลนะคะ เอามาปลูกไว้ในบ้านเราก็เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกนะคะ คิดสิ่งใดให้สมหวังปรารถนาค่ะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ แก้วสารพัดนึกค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ก่อนจากกันก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ